สวัสดีครับทุกคนครับมากันต่อทุกคนกับ ParaSprunki นี่เป็นน่าจะเป็น EP ที่ 6 แล้วทุกคนครับ เพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยผมได้บอกกับทุกคนว่าเราเนี่ยจะไปทำการดูประวัติของตัวละครในโหมดของการติดเชื้อกันบ้าง เพราะโหมดแรกเนี่ยก็คือการเริ่มต้นของการติดเชื้อก็จะมีตัวละครที่มีประวัติความเป็นมาในรูปแบบต่างๆนะตัวต่อไปนี่เป็นในโหมดของเฟสที่ 2 ก็คือตัวละครเนี่ยได้ทำการติดเชื้อแล้วทุกคนครับจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ละตัวละครเนี่ยที่เขาส่งเข้ามาเนี่ยมันมีเนื้อเรื่องสำหรับ story แต่ละตัวด้วยนะทุกคน อันนี้ subject 101 อ่านไปแล้วนะทุกคนครับ นี่เรามาดูกันว่าฟันบ๊อบในโหมดของ Horror เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะทุกคน เจ้าฟันบอดหรือหุ่นยนต์ที่กำลังจะตายนะ subject number 106 ติดเชื้อนะครับโชคชะตาต่อไปก็คือรอการชำแหละความฉลาดอยู่ที่3/5ความเป็นศัตรูอยู่ที่3/5เหมือนกัน 106B กำลังกัดกินหุ่นยนต์ที่กำลังจะตายที่มีชื่อว่า 106A มวลปรสิต 106B จะถูกกวนได้ง่ายมากโดนปรสิตกินเท่านั้น แต่แปลกนะทุกคนเพราะว่าในรอบเนี้ยก็คือมาถึงก็จะเป็นอันนี้เลยไม่ได้เป็นโอเลนกับเรดดี้นะครุกเนี่ยหรือ The Snapper รหัสเลข 112 นะ แต่ละตัวก็จะมีรหัสไม่เหมือนกัน สถานะยังมีชีวิตอยู่ทุกคนติดเชื้อเหมือนกัน แต่ว่าใบหน้าแตกความฉลาดอยู่ที่4/5ความเป็นศัตรู4/5 112 เนี่ยมีมากกว่านั้นน่ากลัวเมื่อเทียบกับปรสิตชนิดอื่นๆ ในบริเวณใกล้เคียง มีความว่องไวและไหวพริบที่น่าสะพรึงกลัว 112 ก็จะโหดกว่า มาดูกาโน่ผู้ถูกกระทำรุนแรงนะรหัสคือ 126 ครับ ตายไปเรียบร้อยแล้ว สถานะติดเชื้อทุกคนหัวไหม้เกรียมคือถ้าเกิดเราดูในภาพอะหัวมันจะไหม้นะตัวเนี้ยจะมี VR ตรงนี้แล้วก็หัวก็จะแบบเละเทะไหม้เลย ความฉลาดอยู่ที่5/5ความเป็นศัตรู1/5 126 เนี่ยขาดความสามารถในการเคลื่อนไหวพูดและหายใจได้ไม่ดีนะ สิ่งเดียวที่มันทำได้คือการขยับตาข้างเดียว มันรู้ว่ามันจะตายในเร็วๆนี้นี่ไงมาแล้ว คือมันไม่ได้เรียงมั้ง126 อันนี้คือ 127 ไงโอเดนหรือเดคัสสเปซิเมนสถานะยังมีชีวิตอยู่ติดเชื้อเหมือนกัน หน้าอกแหกความฉลาดที่1/5ความเป็นศัตรู3/5 127นะดูเหมือนว่าจะมีส่วนกลางลำตัวแยกออกจากกันนะ หมายความว่าค่อนข้างไม่เป็นมิตร 127อ่ะจะต้องปฏิบัติด้วยความระมัดระวังสูง เป็นตัวที่น่ากลัวด้วยอีกตัวหนึ่งนะทุกคน รู้สึกว่าแต่ละตัวที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะค่อยๆน่ากลัวมากขึ้นนะเลดดี้หรือ The Dangle หรือ 128 สถานะก็คือยังมีชีวิตอยู่นะไม่ได้ตายตัวนี้ติดเชื้อเหมือนกัน รูปลักษณ์ก็คือมีการตัดแขนขาด้วย และการทำลายร่างกายต่างๆ ความฉลาดไม่มีเลย ความเป็นศัตรู2/5 128 สามารถมองเห็นได้ในอาณาเขตที่ใหญ่นะเขาห้อยลงมาจากเพดานภัยคุกคามเพียงอย่างเดียวคือ หากยืนอยู่ด้านล่างโดยตรง ง่ายๆเลดดี้เนี่ยเมื่อติดเชื้อแล้วอ่ะเขาจะห้อยอยู่บนเพดาน ถ้าเกิดใครยืนอยู่บนหัวเขาก็จะโดนกินวิเลเลียนหมายเลขคือ 129 สถานะคือเสียชีวิตแล้วติดเชื้อเหมือนกัน ลักษณะก็คือการตัดหัวความฉลาดอยู่ที่0/5ความเป็นศัตรู0/5เหมือนกันเพราะว่าตายไปแล้วนะเรื่องเป็นแบบเฉื่อยและไม่ตอบโต้อย่างสมบูรณ์สถานะปัจจุบันของมันน่ะมันถูกตรวจสอบโดยหนึ่งในแบบจำลองของ 128 ที่ห้อยลงมาจากเพดาน สีเทาหรือเป้าหมาย หมายเลขก็คือ 133 นะครับยังมีชีวิตอยู่สุขภาพดีไม่เป็นปัญหาเหมือนกัน healthy ด้วยรูปลักษณ์จะถูกเพิ่มอ๋อมันถูกเพิ่มในภายหลังใช่ไหมมีความฉลาดนะ4/5ความเป็นศัตรู0/3ไม่มีความศัตรูเลย133ไม่ได้ติดเชื้อนะเดี๋ยวจะมาอ่านตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในช่วงเวลาของการที่ทุกคนเนี่ยหายติดเชื้อแล้วเนี่ยเรื่องมันจะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะอาจจะต้อง EP ต่อไปแต่ EP นี้เรามาลองดูกันว่าความแตกต่างระหว่างการติดเชื้อกับไม่ติดเชื้อเนี่ยมันแตกต่างอย่างไรผมจะแยกกันเป็น EP ไปเพราะได้ทุกคนได้จำง่ายๆกันด้วยนะนี่คือตัวสกายหรือความแตกแยกหมายเลขคือ134แตกแยกนะเพราะว่าใบหน้าเขาแตกเสียชีวิตแล้วติดเชื้อนี่ศีรษะฉีกขาดความฉลาด0/5ความเป็นศัตรู1/5 134เนี่ยแทบจะเฉื่อยชาเหมือนกับ129แต่หนอนปรสิตอาจเป็นภัยคุกคามได้129คือตัวนี้ตายแล้วเหมือนกันที่เป็นตัวต้นไม้เขาจะอยู่บนเพดานนะแต่ตัวนี้ก็ตายแล้วเหมือนกันจะเฉื่อยชาแต่ว่าหนอนปรสิตเนี่ยอันตรายมาดูร่างของไซมอนบ้างครับทุกคนไซมอนหรือความเสียใจ154สถานะคือยังมีชีวิตอยู่อ๋อใช่หรอแปลกๆแล้วผมว่าไซมอนเขาตายไปแล้วไม่ใช่หรอแต่ว่าในนี้มันเขียนว่ายังมีชีวิตอยู่นะสถานะคือติดเชื้อหรือพอติดเชื้อเสร็จแล้วอาจจะกลายร่างแล้วก็ตายลงไปในซ้ำชะตากรรมก็คือการทำลายล้างนะจิตสำนึก5/5ความเป็นศัตรู5/5เหมือนกันฉันหวังว่าคุณคงเสียใจกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับฉันนะไซมอนอันนี้คือน้องสาวของไซมอนทุกคนต่อมาครับคุณต้นไม้หรือ Mister Tree หรือต่อไม้เลข156สถานะเสียชีวิตสูญหายนะทุกคนมีแบบใบไม้หลงเหลืออยู่แล้วอะจิตใต้สำนึกก็คือ0/5ความเป็นศัตรู0/5เหมือนกัน156อะเป็นเพียงต้นไม้ที่ตายแล้วต้นไม้ที่ตายแล้วเหลือแต่ตอเพราะว่าโดนปรสิตกินนะรัดหรือผู้ได้รับการดูแล158ยังมีชีวิตอยู่นะสถานะติดเชื้อเขาบริโภคเนื้อด้วยความฉลาดอยู่ที่1/5ความเป็นศัตรู1/5 158คือผู้ติดเชื้อกลุ่มหนึ่งที่ปลอดภัยที่สุดไม่รู้สภาพของตนเองและไม่มีสติปัญญาที่จะทำร้ายบุคคลอื่นติดเชื้อเฉยๆแต่ว่าหนอนปรสิตก็ไม่ได้ทำเข้าไปในสมองโดยไม่ทำให้คนเนี่ยทำร้ายคนอื่นผมว่าหนอนปรสิตเนี่ยมันคลับคล้ายคลับคากับอะไรรู้ไหมผมเพิ่งนึกออกซอมบี้ในหนังซอมบี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเชื้อปรสิตมันจะเข้าสมองใช่ไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะกลายกัดกินคนอื่นไงแล้วพอคนอื่นมันกัดกินด้วยกันเนี่ยไอ้หนอนปรสิตเนี่ยมันก็จะไปเข้าสู่กระแสเลือดของอีกคนนึงมันก็เลยทำให้ติดเชื้อไปด้วยกันผมว่ามันคล้ายๆกันเลยอะแต่อันนี้มันคือหนอนปรสิตมันเข้าในสมองโดยตรงผมเพิ่งนึกได้ว่ามันเหมือนซอมบี้มากเลยนะทันเนอร์หรือการเลือนหายไปหมายเลข164สถานะคือกำลังจะตายลักษณะคือเขามีความเครียดสุดขีดความฉลาดอยู่ที่4/5ความเป็นศัตรู1/5เหมือนกัน164เนี่ยคนยิงตัวเองเข้าที่ตาขนาดเกิดอาการตื่นตระหนกและค่อยๆเสียชีวิตเช่นเดียวกัน126อ๋อนี่ไง126ค่อยๆเสียชีวิต 164 นะ โอว็อกซ์หรือสิ่งมีชีวิตบนพื้นนะ 170 เนี่ยมีสถานะยังมีชีวิตอยู่ติดเชื้อ ความฉลาดที่2/5 ความเป็นศัตรู6/5 โอ้โหน่าจะโหดเลยอะ170 น่ะถูกรวมเข้ากับพื้น แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่ 170 ก็เป็นอันตรายอย่างยิ่ง และจะโจมตีสิ่งมีชีวิตใด ๆ ที่เข้ามาใกล้เกินไปอย่างโหดร้าย 170 คือน่ากลัวที่สุดแล้ว ความเป็นศัตรูคือ 6 เลยนะ เกินค่า limit มาแล้วอะดวงอาทิตย์ล่อเหยื่อ หรือนักเล่นไสยศาสตร์ 173 หมายเลขครับ ยังมีชีวิตอยู่เป็นปรสิตเหมือนกัน ลักษณะคือไม่มีอะไรเลย ความฉลาดคือ5/5 คือฉลาดมาก แล้วก็เป็นความศัตรู3/5 173A นะมีความฉลาดมาก และมีความสามารถในการเรียก 173B ออกมาจากพื้น 173A ทำหน้าที่เหมือนแหล่งพลังงานให้กับปรสิตทำงานร่วมกันกับปรสิตเลยอะถ้าไม่มีตัวนี้ปรสิตก็จะไม่มีแหล่งพลังงานในการขับเคลื่อนตัวเองนะคือถ้าเกิดเอามิสเตอร์ซันออกไปอะปรสิตก็จะตายน่าจะตายเลยแหละ IMC หรือคอมพิวเตอร์หมายเลข 186 นะ ยังมีชีวิตอยู่ครับ สุขภาพดี สถานะไม่รู้ทุกอย่างเลย แล้วก็มีความฉลาด 100/5 ความเป็นศัตรู1/5 เอง คอมพิวเตอร์ตัวนี้ฉลาดมาก 186 รู้ทุกอย่าง มันเริ่มมีสติสัมปชัญญะเต็มที่และเริ่มกลายเป็นภัยคุกคามจากสติปัญญาอันเฉียบแหลมของพวกมัน ต่อไปคือ The Pearl หรือผู้วิกลจริต 190 ยังมีชีวิตอยู่นะทุกคน สุขภาพดี ชะตากรรมการสิงสู่ของปีศาจจิตสำนึก5/5 ความเป็นศัตรู5/5 เหมือนกัน 190 ถือเป็นภัยอันตรายที่สุดอย่างหนึ่งเลย เนื่องจากมีข้อมูลอันน่าสะพรึงกลัว และต้องหลีกเลี่ยงให้ได้ แสดงว่าเป็นตัวที่โหดนะทุกคนครับ เป็นตัวที่โหดอยู่ 190 ต่อไปคือเจวินหรือนางฟ้าปรสิต 193 ยังมีชีวิตอยู่ สถานะติดเชื้อ การครอบครองของปีศาจใบหน้าบิดเบี้ยว ความฉลาด6/5 ความเป็นศัตรู3/5 193 นั้นคล้ายกับ 190 แต่ตัวนี้อันตรายน้อยกว่า และมีความฉลาดมากกว่า 190 คือตัวนี้นะ แต่ว่าตัวนี้จะโหดน้อยกว่า แต่มีความฉลาดมากกว่า ฉลาดตั้ง 6 เห็นป่ะนี่ฉลาด5เองแวนด้าหรือผู้ไม่มั่นคง 194 ยังมีชีวิตอยู่ สถานะติดเชื้อชะตากรรมคือกลวง ความฉลาด1/5 ความเป็นศัตรู5/5 194เนี่ยเป็นเลขที่น่ากลัว และอันตรายมาก แต่ 194 ไม่สามารถมองเห็นหรือได้ยินด้วยหูข้างเดียว นอกจากนี้ 194 ยังคาดเดายากมากอีกด้วยวันด้าเนี่ยตาเขาอะกลายเป็นรูหมดแล้ว แล้วก็หน้าโอ้โหคือปากทั้งปากตาเขากลายเป็นรูฟันหมดแล้วทุกคน เลยไม่ได้เห็นแล้วก็ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น ตามหนอนปรสิตเข้าทางหูนะมินิเกลหรืออัสรหัสคือ 210 ตายไปแล้วครับสูญหายเหมือนกัน ตากรรมคือโดนลอกคราบความฉลาด1/5 ความเป็นศัตรู3/5 210 เคลื่อนไหวได้ไม่แน่นอนและสามารถยึดร่างกายได้สัดส่วนที่ไม่น่าเชื่อ แม้ว่ามันจะตายแล้วอะแต่มันก็ยังคงเดินเตะไปเตะมา เหมือนว่ายังมีชีวิตอยู่เหมือนซอมบี้นั่นแหละ คนที่ตายไปแล้วแต่ว่าหนอนปรสิตเป็นคนบังคับสมองให้ร่างกายมันขยับเองนะโคตรน่ากลัวพิงกี้หรือ The Winder หมายเลขคือ 221 นะสถานะยังมีชีวิตอยู่ติดเชื้อเหมือนกันครับกามเน่าแล้วก็ใบหน้าโทรมความฉลาดอยู่ที่ 3/5 ความเป็นศัตรูที่ 0/5 221 นะอยู่ในฝั่งที่ปลอดภัยกว่าสำหรับผู้ติดเชื้อซึ่งถือว่าปลอดภัยมากและการติดเชื้อก็เกิดขึ้นน้อยลงเมื่อเปรียบเทียบกับ 194 194 ก็คือตัวนี้ วันด้านะเวนด้าพิงกี้ก็จะติดเชื้อน้อยกว่าเวนด้าโอเอ็กโชผมไม่เข้าใจตัวนี้มันอ่านว่ายังไงนะแต่ว่ามันปีอีกอย่างหนึ่งก็หรือผู้อัมพาตให้มันเป็นดิสโก้ก็ได้นะโอดิสโก้225 ยังมีชีวิตอยู่นะสุขภาพดีคือเป็นอัมพาตครับความฉลาดที่ 3/5 ความเป็นศัตรูไม่มีเลย225 ยังมีชีวิตอยู่และไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปรสิตใดๆแต่ว่ากลายเป็นอัมพาตไปโดยสมบูรณ์ซึ่งน่าจะเกิดจากสภาวะของสิ่งมีชีวิตตัวอื่นจะไม่ใช่ปรสิตแน่ๆผู้ชายธรรมดาหรือเครดักเต็ดหมายเลข227ยังมีชีวิตอยู่นะสุขภาพดีไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของชะตากรรมความฉลาดโคตรฉลาดเลยความเป็นศัตรูโคตรเป็นศัตรูเลยฉันน่ะคือพระเจ้าสิ่งมีชีวิตบ้างเปล่าหรือปริศนาหมายเลข2 3 4ยังมีชีวิตอยู่สุขภาพดีโชคชะตาคือไม่มีอะไรนะไม่มีปัญญาสติปัญญาก็คือไม่รู้เหมือนกันความเป็นศัตรูก็คือไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยมีใครรู้มากนักว่าสิ่งมีชีวิตเนี้ยคืออย่างไรหรือทำอะไรได้บ้างฉันไม่คิดว่าปรสิตจะทำอะไรกับมันได้เลยนะมันไม่มีตัวตนอะมันไม่มีอะไรเลยทั้งนั้นอะเฮ้ยอันนี้มีภาษาจีนด้วยเหรอญี่ปุ่นหรือจีนเนี่ยเฟนน่าหรือศพตะโกน235คือเป็นตัวที่น่ากลัวที่สุดแล้วสำหรับที่ผมคิดว่านะในเฟส2นะคือเป็นตัวที่น่ากลัวที่สุดเลยสถานะคือตายไปแล้วครับสูญหายมีความฉลาด 2/5 ความเป็นศัตรู 4/5 นะทุกคนสูญหายถูกฆ่าถูกสังเวยเหี่ยวเฉาพังทลายเปลี่ยนสีการร้องไห้สะอึกและเสียงกรีดร้องไม่เคยหยุดโคตรหลอนต่อมาคือเมโทรนอมหรือหุ่นกระบอกรหัส246ตายไปแล้วสูญหายเป็นหุ่นเชิดความฉลาด 0/5 ความเป็นศัตรู 1/5 246 ถูกเปลี่ยนเป็นหุ่นเชิด246ไม่สามารถทำอะไรได้มากนักด้วยตัวเองแต่สามารถใช้เป็นอาวุธเมื่อถูกควบคุมได้อาซูริหรือหนอนสมองรหัสคือ251ยังมีชีวิตอยู่นะติดเชื้อเหมือนกันชะตากรรมคือศีรษะเสียโฉมความฉลาด 2/5 ความเป็นศัตรู 4/5 ดูเหมือนว่าหัวของ251จะถูกทำลายและแหลกสลายด้วยหนอนปรสิตหนอนเหล่านี้ส่วนใหญ่ออกมาจากปากของมันนะคือไอตัวนี้มันกินหนอนไงทุกคนมันเป็นนกกินหนอนแล้วหนอนปรสิตมันก็เลยพุ่งทะลุออกมาจากตรงนี้เลยอ่ะคือเป็นตัวที่น่ากลัวนะแล้วตรงนี้เป็นไข่อะไรอย่างเงี้ยหรือเดอะทอนสงสัยแบบขาย15 บาทแต่ว่าให้แบงค์20ไงเดอะทอนทอนมา5 บาทด้วยนะรหัส252ครับยังมีชีวิตอยู่ติดเชื้อกรงเล็บหักออกจากหน้าความฉลาด 4/5 ความเป็นศัตรู 4/5 252 มีความตระหนักเป็นอย่างดีถึงสถานะปัจจุบันของพวกเขาและไม่สามารถควบคุมกรงเล็บที่ไม่แน่นอนและเป็นอันตรายที่โผล่ออกมาจากหัวได้2/5ก็จะมีความน่ากลัวอีกแบบหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมไม่เห็นน่ะเอ้าเฮ้ยมิมิกเหรอหรือเ 292 ยังมีชีวิตอยู่นะสถานะการเปลี่ยนแปลง ตาคำคือไม่มีความฉลาดคือ5/5ความเป็นศัตรู10/5 292 สามารถเปลี่ยนรูปร่างเป็นอะไรก็ได้ และบิดเบือนความเป็นจริงรอบตัวมันได้ เรื่องนี้อาจเป็นทางเลือกสำหรับอาวุธทรงพลัง แต่ว่าในนี้มันไม่ขึ้นนะทุกคน ผมต้องถ่ายรูปแล้วก็เอามาให้ดูอีกรอบนึงอะเดี๋ยวผมแคปมาให้ดูแล้วกัน ตัวต่อไปทุกคนครับ ขยะเดอะจักรหัส 296 สถานะแตกหักสูญหาย ตากรรมคือการทำลายล้าง ความฉลาด0/5ความเป็นศัตรู0/5เครื่องจักรที่พังซึ่งฉันนะเพิ่งพบเมื่อไม่นานมานี้ ดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก เช่นเดียวกับสิ่งของอื่นๆที่ถูกจัดว่าสูญหายไปด้วย โอเคนี่ก็คือตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในโหมดของ Hollow นะทุกคนครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าถึงตัวละครที่มันอยู่ในโหมดของหายจากการติดเชื้อแล้ว มันก็จะมีเนื้อเรื่องอีกแบบหนึ่งเห็นไหมทุกคน นี่มันก็จะมีเนื้อเรื่องของโอเลนอีกแบบหนึ่ง แล้วมันก็จะมีเนื้อเรื่องของเลดดี้ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องที่ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจาก การติดเชื้อหายไปแล้วนะ แต่ต้องลองกันดูนะ ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคน ผมก็ยังไม่ได้เปิดเป็นพวก achievement ด้วยเดี๋ยวหลังจากตัวละครพวกนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิด achievement กันต่อนะทุกคนครับ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าตรงไหนที่สามารถเปิดอะไรได้ ตรงไหนที่ผมไม่รู้ไง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะเผื่อจะได้เอาแบบไปให้ดูกันต่อคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจิรานนท์ด้วยครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ตามด้วยคลิปนี้ เป็นการเล่าเรื่อง นิดนึงส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไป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 